Blockspin อัปเดต วันนี้ผมจะมารีวิวด้ามจับปืนนะครับ ว่ามันช่วยลดแรงดีดปืนอย่างที่เขาว่าจริงไหมซึ่งนะครับทางแอดมินของ Blockspin ก็ได้มีการแจ้งตามนี้นะครับ โดยรอบนี้ก็จะมีโค้ดนะครับ จากที่ผ่านมาไม่มีโค้ดนะ รอบนี้มีโค้ด โค้ดเพิ่งแจ้งเมื่อตอนตีหนึ่งสิบแปดผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็เลยมาแจ้งให้คนดูดูแล้วกันครับ มาดูกันว่ามันจะทีเด็ดทีใจไหม ผมจะใช้ดาโก้กับ เอ เค ซึ่งไอ้สองปืนนี้แม่งโคตรดีด มาดูว่ามันจะแบบมันจะลดแรงดีดได้ไหม ไปพร้อมแล้วไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง เอ เค ดูนะครับว่าจะเป็นไงนะอันนี้จะเป็นแบบ เอ เค ยังไม่ใส่แบบยังไม่ใส่ด้ามจับนะ ดูแรงดีดครับว่ามันดีแค่ไหนนี่ครับจะเป็น เอ เค แบบจะไม่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการใส่นะครับว่าด้ามจับเป็นไง รอบนี้คือผมจะใช้เป็นด้ามจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมสุ่มได้นะครับ ก็หมดไปประมาณเกือบ หมดไปประมาณ สองแสน ไม่เกินไม่เกิน สองแสน แล้วกัน ประมาณแสนกว่า นี่ครับ ใส่ด้ามจับ คนดูว่ามันมันนิ่งขึ้นไหมเดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันต่างไหม เนี่ยป้าคนดูลองดู จริงอ่ะ อาจจะลองใส่ด้ามจับนะ
เหมือนเดิม
ไหนทุกคนลองลองเทียบดูว่ามันมันต่างนะ นี่แบบ อันนี้แบบใส่นะครับ
เหมือนเดิมจัด
นี่ครับ เห็นปะก็ก็ยังดีดนะ ผมว่าก็ยังดีดแบบดีดเท่าเดิมนะ
เนียนขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวเราลองมาดูดาโก้ดีกว่าว่าดาโก้เปลี่ยนไหม นี่จะเป็นแบบอันไม่ใส่ด้ามจับนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ด้ามจับนะครับ โดยรวมผมมองว่ามันยังไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ว่ะ แต่สำหรับใครนะครับที่ใส่แล้วมันนิ่งอะไรเงี้ย ลองลองมาลองมาแนะนำผมหน่อยว่ามันนิ่งจริงไหม แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมสุ่มได้มัน มันแทบจะเท่าเดิมเลย หรือใครได้แบบได้เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเนี้ย ลองมาแนะนำผมหน่อยว่า เออมันนิ่งไหม หรือว่าผมคิดเองว่ามัน มันไม่ช่วยอะไรเลย